สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวคู่ระหว่างเพชรเจริญโชคนะครับที่จะพบกับลีโอฟาร์มนะครับก็คู่นี้นับชนกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ชนกันที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ มาเริ่มที่เพชรเจริญโชคก่อนนะครับเพชรเจริญโชคชื่อเจ้าจิมมี่นะครับคู่นี้เป็นพม่าชนพม่านะครับ เป็นลูกพ่อของน้องๆในทีมงานนะครับก็เป็นคนเพาะขึ้นมานะครับสายเลือดพ่อเป็นลูกสาเบญจลักษณ์บวกมังกรดำยอดเพชรนะครับส่วนสายเลือดแม่เป็น เยียแสนทางเวียนแต่ปอประวุฒินะครับ ไก่ตัวนี้เสียยาซื้อน้องมานะครับในราคา สองหมื่นเก้าพัน นะครับชนะชมรมมาทั้งหมดสามไฟนะครับก็ไฟล่าสุดก็ชนะมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ชนะมาสองอันกว่านะครับก็ตีตัวเก่งตัวดังเลยนะครับสไตล์ยังชนนะครับเป็นไก่หน้าหงอนหน้าคางนะครับเป็นไก่ปากไวแข้งดีนะครับเป็นไก่ตีเปิดแผลไวนะครับ ก็มาต่อที่ลีโอฟาร์มนะครับลีโอฟาร์มก็ชื่อไก่ที่เจ้ารีเทิร์นนะครับเป็นพม่าเหมือนกันนะครับ เป็นไก่ที่เสียวัดนะครับเป็นนำเข้ามานะครับในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่กับเจ้าของเดิมครับสถิติหนึ่งไฟนะครับไฟเงินร้อยนะครับข้างละหกร้อยนะครับ เป็นไก่ชาวบ้านนะครับเป็นคนเพาะขึ้นมานะครับไก่ตัวนี้ ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะมาอยู่กับลีโอฟาร์มก็มีไฟสองไฟนะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะมา สองหมื่นสองพัน นะครับ สไตล์ยังชนนะครับเป็นไก่เหลี่ยมไก่ลีลานะเป็นไก่เตะเยอะนะเป็นไก่ข้างหน้านะครับ เป็นไก่วิ่งหาช่องตีเก่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นไก่เปิดแผลไวตีหักนะครับตัวนี้ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะที่ยังไม่มีช่องทางดูถ่ายทอดสดนะครับก็จิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์เข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับเราจะมีลิงก์ถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ สำหรับทีนี้ก็ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ